สวัสดีนางบ้านป่าสวีเดนนะคะ ดอกไม้เริ่มจะออกแล้ว หลังจากหิมะละลายนะคะ นี่ บรรยากาศ Snödroppa มันกำลังสิอันนั้น กำลังป่ง นี่จ้ะ เนี่ย กำลังป่ง สิเป็นดอกขาวๆ จ้ะ ดอกไม้เริ่มแรกหลังจากที่หิมะมันละลายเนาะ เนี่ย อะไรเจ้าเหมียว บรรยากาศรอบบ้าน น้องแมวสิไปว่ายน้ำ <laughs> อากาศดีดีพี่น้อง แต่ว่าก็เย็นๆ นั่นแหละ แต่ว่าบ่หนาวจัดดอก เย็นๆ อันนี้หลังบ้าน แต่ก่อนน่ะเก็บฟืนนะหม่องนี่ เนี่ย ย้ายหม่องเก็บฟืนไปไว้พู้น ถึงยามร้อนก็มาผ่าฟืนไว้ดังไฟนั่นล่ะพี่น้อง ยามหนาวไว้ใส่ยามหนาว แต่ว่าต่อไปก็สิบ่ได้ผ่าฟืนแล้ว คนผ่าฟืนไม่อยู่แล้ว นี่ก็ต้นผักกูดเด้อพี่น้อง แถวนี้แม่นเบิดเลยผักกูด เพิ่งจะกินเป็นปีสองปีนี่แหละ แถวนี้ ต้นแอปเปิลปลูกไว้บ่ได้กินหน่วยซ้ำ นี่ อันนี้หม่องปลูกผัก ว่าสิย้ายหม่องปลูกผักไปเฮ็ดหม่องใหม่ ยายอ้วนลาวถากออกเบิด ต้นกระเทียมก็จักไปไส บ่เห็นฮอดต้นกระเทียม ว่าสิย้ายไปปลูกอยู่ข้างโรงรถพุ้น แต่ว่าคือสิบ่ได้ปลูกแล้วล่ะ สิได้ย้ายหม่องอยู่แหละ ต้นกระเทียม ต้นอิหยังก็เขาเอิ้น ผักเสี้ยน เอาต้นผักเสี้ยนมาปลูกไว้ แถวนี้ไปเบิ่งก่อนว่ามันป่งแล้วไป ต้นผักเสี้ยน ยายอ้วนลาวเอาอุปกรณ์มาตั้งไว้แถวนี้ ขึ้นนี่ขึ้นแถวนี้ละ ต้นผักเสี้ยนก็ได้ บ่ทันขึ้น เพราะหิมะมันเพิ่งละลายเนาะ แปดโตพุ้นเด้พี่น้องแมว ว่าไงพวกเธอ สวัสดีหน่อยเร็ว เออ มีแต่โตอ้วน ราชวังแม่ใหญ่นางเด้นี่ โอ้ เข้าบ้านก่อนหนาว บ่ดังไฟดอก เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ